สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูตำถั่วเนาะค่ะ ครัวนกปีระกาตำถั่วเนาะค่ะ ขั้นตอนวิธีทำตามคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละครัวแต่ละเฮือนก็อาจเฮ็ดบ่คือกันเนาะ สูตรนี้สูตรนกปีระกาค่ะพี่น้อง ยาวค่ะพี่น้อง เฮาโขลกถั่วแหลกแล้วเนาะ ตำบักถั่วแหลก เฮาก็ปรุงด้วยบักเขือเทศเนาะค่ะพี่น้อง บักเขือเทศลงไป ตามเฮามักล่ะค่ะ มักน้อยมักหลาย เฮาก็ใส่ลงไป บักนาวค่ะพี่น้อง ตามด้วยบักนาว น้ำปลาร้า ปลาแดกเฮานี่ล่ะค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงนัว คลุกเคล้าตำตำให้มันเข้าเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน มาจ้า กินตำถั่วนำกันพี่น้องค่ะ แซ่บๆ จ้า